ขอเอาความปังค่ะรับวันนี้มาจากเว็บไซต์ข่าวเกาหลีภาษาอังกฤษนะคะ Korea Boo แล้วก็ Gossip Shim ที่เขาได้มีการพูดถึงเนื้อหาข่าวนะคะ ว่าในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องประดับสุดหรูที่มีการพูดถึงมากที่สุดก็คือ Bvlgari แล้วก็ Catier ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ในเนื้อหาข่าวบอกเลยนะคะขีดเส้นใต้เลยว่าต้องขอบคุณ Lisa แล้วก็ Jisoo BLACKPINK ที่ทำให้แบรนด์ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ในรายงานข่าวค่ะได้กล่าวว่าในปีที่แล้วน้อง Lisa ได้รับแต่งตั้งให้เป็น brand ambassador คนใหม่ แล้วก็ภายหลังได้ปรับเป็น Global Ambassador อย่างเป็นทางการของ Bvlgari ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องประดับหรูสัญชาติอิตาลีที่มีประสบการณ์กว่า 137 ปีในอุตสาหกรรมนี้ ตัวแทนของ Bvlgari ค่ะได้เปิดเผยว่าพวกเขาเลือก Lisa ให้เป็นตัวแทนของแบรนด์ เนื่องจากว่าภาพลักษณ์ที่ทันสมัยโดดเด่นนะคะ แล้วก็อินเทรนด์ของเธอ แน่นอนว่าไม่มีใครเทียบได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะพี่ Jisoo BLACKPINK ค่ะก็ได้เข้าร่วมกับ Catier สำหรับโปรเจกต์ดิจิทัลของแบรนด์ Pasha de Catier นะคะในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา แล้วก็มีข้อมูลที่พิสูจน์ได้ในรายงานประสิทธิภาพโซเชียลมีเดีย NetBase Quiz ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้บริโภคแล้วก็ตลาดอัจฉริยะ ได้เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย Bvlgari เป็นแบรนด์เครื่องประดับหรูหราที่มีผู้กล่าวถึงมากที่สุดในปี 2020 ในขณะเดียวกัน Catier ก็อยู่ในช่วงใกล้เคียงกับ Bvlgari ค่ะ ทั้งนี้ก็เลยทำให้ Bvlgari แล้วก็ Catier ประสบความสำเร็จนะคะอย่างมากบนโซเชียลมีเดียมากกว่าบริษัทเครื่องประดับหรูหราอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เพราะว่าแฮชแท็กยอดนิยมที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองแบรนด์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับแฮชแท็ก Lisa แฮชแท็ก Jisoo และแฮชแท็ก BLACKPINK ด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จค่ะก็อย่างที่สื่อได้ลงบทความไปนะคะ ส่วนหนึ่งที่แบรนด์ได้ถูกประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากที่สุด ส่วนหนึ่งก็มาจาก Ambassador ด้วยนะคะทุกคน เราก็ไม่อยากที่จะอวยลูกสาวน้อง Lisa กับพี่ Jisoo เท่าไหร่นักนะคะ แต่มันว่ามีส่วนแน่นอนค่ะที่ทำให้แบรนด์ ได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างวงกว้าง แล้วก็เป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ ในแวดวงอุตสาหกรรมนี้ยังไงสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ข่าวนะคะ ต้นฉบับไว้ให้เผื่อใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติม จริงๆมันมีข้อมูลละเอียดมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลย แล้วก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ